อันนี้รถใหม่พอทุกคนเอ้ยไปโดนเช่นนี้เลยมาพุ่งต่างคั่มเอาไปดัดมาพุ่งต่างแก้วหัวเห็นแล้วแล้วก็เลี้ยวไปนี่นี่แล้วแล้วไปไปเอาลุงไปเพิ่มเขากิน ทักทายสบายดีด้วกัสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิรสุกูสุคนสบายดียำ้าๆ,ๆทุกคนเอ้ยเมื่อนี้เป็นมื้อสันวันดีทุกคนเมื่อนี้เป็นมื้อต้อนรับอันรถใหม่ของพ่อทุกคนเอ้ยแต่ว่าบ่แม่รถยต์เลยรถมอเต์ไส์รถจักรไม่ได้ทุกคนเอ้ยื้อสิลงไปเบิ่งมื้อนี้ครับขวัญรถพอนะดีใหม่ทุกคน นี่อันนี้รถใหม่พอทุกคนเอ้ยมื่อนี้สิพูกแขนรถทุกคนเหตุนายูนเากิน,นเฮินกะสิได้เฮนนอนแล้วนะรถฮับขวัญรถแด่มื่อนี้ทุกคนเอ้ยแดดฮอน ไปบึ้งัาเข้าัาขวัญทุกคนเตรียมไว้ผูกแขนรถนี่มีไก่สองตัวไก่สองตัวลวก็มีน้ำหวานแล้วก็มีน้ำอ้อยหน้าทุกคนขันา้าในยูนอกินซำนี้แรกทุกคนทาเฮออายเออน้องมานะเฮาบริหารหลายคนาอาตาไทยเฮ่นพี่เจ้า ไอเอน้องีคนทุกคนเอ้ยเ่เเว่าเมาไม่เมา่ไม่ยังเหดีเ่้เมาบ่ยเมายชได้ไปบงนโทรศัพหน่งมไเวม่เวว่ว่าดัเ่กับชวช่วพอยุมึงอับสุดมลูกยูชาขุกสวัดเนือน ัดมาท่าอยู่บังดาตักับเมท่ากับเมมันมีบอนังเลยเข่นไปเอาอีผู้ดีผู้ดีช่ากันเนาะสุดก็คือกันอิสีโบคือกัน้เขาอยากจับขาลูกนี้เงน้อยทีใบเนาะเยิ่ได้เท่าไหรเอ้ยหาดเด้อสเด้อ

ขายวานี่ก็ลูกชิ้ขามีข้าวห่อ่น้าบ่านะมาพูดอหได้เจ้าก็ได้เหอเออไ่ด้มืชุกมืโองามงามงามดงามีเช่นะเออมากม่กขนาคุณล้าเด้วอวาลดวนีาลู้นห้าามมืหน้าวหวรอหลายคับีแล้วนี่นาะเอแล้วเอารถอี้างนไปี่ไปื่อเนียด้โอ้มาง ยืแต่วาาเมื้อก้มือังเล่านันั่งไปานัเแ่นะต้นม่กินม่ได้ใเมียกินบ่โอ้ได้ลูกมาอุ้งตัวน้อยฮะเม่ิเป็นเาเขเมาอู้่กินนมยังไม่ลูกนะโยกินดเลบมกิได้เพาได้ฮะโมโยกินเกง่ยวเด็กไปเล่นะเนาะ

มาล้วมือดี้วย่าลมือด้วยันนี้กเบี้ยวอาวนี่อยู่อาหม้อมือๆอ้าวทานเดียวนี้เลยอ่เต็งขีทานโตใหญ่จีบแต่ม้าในงานมือนี้ก็แม่งานทำงานคู่เนาะทั้่อาจารย์เลยไปงอมือ6บุบกมือไว้ว่ามาหับขวานุถ พนแ่นได้มาจากบริันง่าเพื่อบ่ชื่เลยดีวพกเฮานั้นหับต้แล้วสาล่างืทุ่มอกคทุ่งเ้าที่ันายมือนี้ก็แม่นฉันมาชอบก็ตอบวนดีด้วยนพระน่ะเอาแล้วแต่มาฮา่าใจเย็นๆใจเย็นๆได้กินูี่งกนั่นแหละเ็นไป เอ้ามอมมาเอขนมมอกลุงนะฮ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 ะอะฮะนะก้ฮะแม่อมือะฮะฮะฮดฮะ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 ฮาฮะามฮาฮะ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 ่างะฮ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 ะาไฮะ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 ฮรฮะฮะฮะฮ้ฮอ้ะฮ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 ะ้ะฮ้าะฮะฮฮะฮะฮะ้ะฮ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 ฮะะฮาฮะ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 ฮาระฮา เออเคร่สดาวสีฟ้าเราฮเนี่มือาราฟามเฮ่คํเฮ่ผู้เาแ้วคัหงกระคืองเฮ่ผู้ชาตแล้วมา้างนนะคัมร่วไปท่านไปนี่เฮ่จะลอดปลอดภัยตู้ดปลอดภัยแล้วเออจะไป็นหม้อผู้พิการไม่ปผู้ช้าผู้ลางกันค่ะผู้ช้าผู้ลางอยางดีเนาะแค่บอกวอยู่รถย้ำพูดเยอโอ้งามารีโน บ้าทุ่งปอันจบมดีวมานนำ่นี่นามตัดาตะ้าตััมาับิดชาหน้ามตัดชาพระขาวตะห้าตัมาับิดชาหนมูตัดชาพระขาวตัวละหตัมาัิดชาจะพาชีวิตชาที่นั่งิพวตตะวระคร เชจาปีปริเชน้มเทตมชมาธชาธาี่ปันน่ชมาาชูปีนี่ว่าเวีปริจันตพนมญญามหายพ้ยหายไผหายขคอหายขินหายกรรมหายเว้นเรืออันนี้กาบพวกเจ้ามาจัดเท็พวกแม็กไปเลยจนั่นานปันกันกินแม็กคุ้มข้าเอาใ่เม็นมาปิคอยปิาได้ มาเป็นผู้นำค้าสางศาลยืนขําคล้ำบรทุกได้ร้ารูงไหลมาแล้วพวกค้าจิมีน้ำโอ๊กมอีันน้ำจันทร์หอมนี้มามือนี้แม่นมีฉันมัชอบพุมันดีบนขี้ขีมื่อนี้แม่นม้าจะมาพัดผีโคเลยผีเขมลยผี้นี้เจมันนี้วันนี้คือว่าโอมือผีปันนี้ข้วันผีแจ้งนี้ขี้คไม่ใชนแม่ต้นละเชนนี้ข้โคไม่ใช่แม่ต้นแผ่นขอริงขี้โคค้ตจะเจ้าโคเผ่าต ตายจักบ่าวนเท้าตายจากน้กู้ภัยชาโหยาเยืนนี้มจะคนนี้ผม้ ก็คิดรถรอดง่ายรถที่น้อยลูกเลยไหลล้ม้อเลยกับคง่ายบางง่ายรถไม่โหทุนอย่างที่จะได้มาจะต้องโม่งทั้งหมของตัวหนมแคนคนของคนบางง่ายรถเลื่อนขึ้นไปมันต้องรถลูกตายดูปขีดีนะมาแหงบ้านนี้ทุกคนชาตตีชัตตีชีวิตสังสารช่วงอายะ เนีอันบูดีบูงามเออเออไปน้ำพุนทุเรีบบอกเราแล้วมันมันนี่พุนบ่เออแม่ววันี้ก็เล่นดฉันวันนี้ก็เล่นวันชอบเอาเอาทุเรีบตัวนี้บ่เออกได้ละเออมือประกอบวันงามพุฆานี่แหละจะได้มีไฟโดนเช่นนี้เลยมาพุ่งต่างค้ำเอาไฟดำมาพุ่งต่างแก้วพุฆาผู้เฮอเจ้าแล้วหนึ่งโบ ม่นคือตองโบมองคือเท้าโบเก้าสี่สี <t iny> <t iny> <t iny ่มาแล้วก็เฮอมีเชียงคือพระจันทร์มีวันคือพระอาทิตย์เฮอมีริดแล้วพระมุขลาให้มีสติพญาวุ้ยพิโกงอันนั่นนะท่อแล้วดังพระกุฏเจ้าตาเท้าอนีตเทวดเท้าเข้าชู่มปนิพพานปานิลันนี้เลยมามาหัเรื่องหอดซ่านมาอะไรจังไลยมาับเออตอนนี้ต่อไปคือค้ามพคู่กันนะ

ทั้งขวัญเจ้าคือมาโฮมมามาเยอะมาทั้งไหนไปชนขงข้า่นางมาทางหน้าไปชนปลาเข้ามาเอาไมมาโทษตัวโน่นมือนี้ก็แม่มนี่ฉันเพอชอบพวกัพอนทั้งโภมีเพิ่นได้คนควายหามือกองเยเห็นกันเจอาูดเยเพราะมันเห็นกันเจอได้เห็นหมดลเห็นันหนั้นเราจะได้เอาไปโดนที่นี้มาพินาตาาเอาไปดำ เกลกันฮะผู้เจ้าเลวเจ้าอยู่สวัสดิ์เฉยๆอายุวันโอชุขังพลังเฮามันเหนือนังเด้อ

ไปได้เหรบอม่แล้วกไปได้จกิน่ได้นะึงบสะดุนะเมิอลล้านเลจิเมิดมเลยะอยมาเลาจะไปต้อล้างสแล้วมึงมาแล้วุดกินนี่เมาเเดอันนี้จิกินแจจ่วจิไก่กินแจจ่วหึงเทบอดุดนะเจะแพะเลยกินก้อนหมูเลยเนะเยะเยบราเลจะไปต้้าสักเยอะันไปยืน ไก่ก้อนด้ป่านนี้ป้ปอันั้นเขาด้บริยกินน้ำเด้อจับนะแม่จับกินนะแม่นี่นะนะแม่ากินมขาไก่อไหมบบ่ออะ้รบลดบ่าเอาขาตู้นี้กินเลยถามเฮ้ยกินไก่นี่คือมอนแ่อันนี้เฮดลาบบ่ลาบไก่มืดเดียวจน้อย เอาเลยมัแมเอาไปเลยลนี่ปิ้งเอาไปกินอยู่หน้าข้ลัดข้าปุ้นย่างวไหมข้าวผัดจะตำก็นี่จะตำก็ตำก่อนได้แต่ตเนาะกินสิกอนไปก่อนไปหน้าก่อนมาหนิเอาปกินไปกินอยู่หน้าเลยนี่แล้วแล้วไปเอาลงไปเที่เขากินยืดบึ้งเดียวได้บึ้งเย 呼，吧。<哼 S 2> <爹 S 1>

อะอะวไ้เลูกดาดาวได้้เ่า้นี่ยขาวมปเยนมื่อ่กินบ้กินจะน้ำเอามาเ่มกเอามาดีกว่าิเท่าเลตตรน้ันน้ม่บกในะ้ากุญกินกับพระอันกินทุกคนเอ้ยสมูสีอ้อไปกินนีหน้ามีผักผมมีเข้าปุ้นขนมจีนสียอาไปตําอันนี้ิีงไก่ทุกคนอันนี้ข้าว เอ็ดหลายถุงขนาดอันนี้ต้มต้มของอร่อย่นี่อทุกคนเอ็ดเอาไปกินข้าวต่หน้ามือนนี่เขาอีพอกินยุ้พี่เพราะวะ่าสีเอาไปเบิ่งโง่ย็นโง่เฮาสนมันเพิน่นทำเอ็ดว่าสีไปกินป่าอยู่น้ำเขาน้าสาวทุกคนสาวเพิน่นเอาไปกินป่าอยู่หน้านี่คือคนนี้แต่ว่าเอาไปเฝ้าโง่ซอยอนั้นก่อนโมเมนต์ซอย เอาไปฟ้องงูท่าเขาพ่อแม่ก่อนทุกคนเออข้าเจ้ากินอยู่เพิ่อนี่ก่อนมาหอนหน้าแล้วทุกคนเลยดีใจนะดีใจหมูสโมดีเลยอุดอุดนั่นอีนิ่มก็มาอุดอุดดีแล้วดีแล้วเพื่อนี้นั่นนะ่นนนเะเพื่อก็ย่านแต่บวกเพ่งปปล่อยอันนั้นก็ทุกคนปล่อยแบ่ก่อน เฮ้อมันเอาหากินแต่เสาทุกคนหมูสโมกากินห่ำได้ปกติแล้วทุกคนเอ้ยมีใจขนาดปกตินี่นอนลอยอยู่ส่งสามมือนี่เพิ่นดื้อเลยได้เพิ่นลุกมากินห่ำเลยได้ไดแม่นบัลี่หน่อยดี่ดิยินกินอะไรไตุ้ยใหญ่ไม่ไหวกินกระสามปากใหญ่หนึ่งเพิ่นกิน แจบขนาดมนอา้นอ่มล้วโอ้ยจะปิ้งเดีมองนี่จะปิ้งคู่มือน้ำข้าวปุ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทุกคนแมงมุมมดจปิ้งเกนี่นี่นกินดินะไรปิ้งไก่ทุกคนปิ้งเอโคแกอวก็ปิ้งกี่เดียวกันคอยแม่ก็ข้ามาแลวเดี๋ยวสิเบ้าิเข้าไปตึกป่าของเขา นีป่าลกป่อย่าแล้วอย่าอย่าบกคายาน่เดินข้นเดอเข้าหินเข่าน่อนี่มากก็ได้เข่ามล้ชีกันเรืออสวิงกันตทีเดยเมูมากไว้ก็ชิโตอยู่่ะเหรอข้าจะเข้าลงล่เดียวล่นหลางเลยเลือวิงมไปซ้กุ้งกรโอ้ใครจะเอาไหมแล้มื่อสมารเอากายเด้อเขาไมแล้เมื่อเขารับัเหี๋อวนีแหเลยเขา เข้าอกเราว่า,า,าอาาลน่ะ้จะเวเนหะช <c oughs> ่วงนี้อยาให้เจ้าเห็นนันน้งสาวลุสงสมนะสมน่าน้อยนะความพังไม่ธรรมดาดินใจเกโตยจะนนให้ย่อยให<ไ><ไ>ให้ลูกฮะให้อ๋อ,อโอเคทุกคนเอ้ย สำหรับคลิปนี้กาบ,บอมี่ยังหลายทุกคนขอคำมุขคำใจทุกคนที่เข้ามาติดตามฮับส้มเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพบพอเดี๋ยวไม่คือเก้าทุกคน bye bye. บายบายวันนี้กาบ,บอมี่าราพิเรเล่ทุกคนมาถ่ายบรรยากาศเฮ็ดขวดัญรถพอเฮเบิ้งนะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพบพอเดี๋ยวไม่ได้ทุกคนบ๊ายบาย